สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ศึกลาลิกาสเปนนัดที่ 3 มี 4 คู่แอตเลติกบิลบาก็เปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไป 1-0 ฮะวันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากปีนัทปราดอส และเอาบาเยโดลิดก็เสมอกับเลกาเนสไป 0-0 แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเสมอกับเอสปันยอนไป 0-0 ส่วนในคู่สุดท้ายเนี่ยแล้วโซเซดัดแพ้ให้กับอาราเบสไป 1-2 เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อนจากปราอิสเมนเดสก่อนที่ทีมเยือนมาไล่แซงได้จากอาเซียวิลาลิเบอร์ที่ซัดจุดโทษเข้าไปแล้วก็ปิดท้ายด้วยโทนี่มาร์ติเนส ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้จ่าฝูงยังคงเป็นบาร์เซโลนาที่เก็บไป 9 คะแนนเต็ม อันดับ 2 บีเรลมี 7 คะแนน อันดับ 3 เซลตาบิโกมี 6 อันดับ 4 และก็ 5 เป็นแอตมาดริดกับเลกาเนสมีทีมละ 5 ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับที่ 17-19 ลาสพาลมัส เอสปันยอน คิโรนามีทีมละ 1 ส่วนบ๊วยเป็นบาเลนเซียที่ไม่มีคะแนนเลย มาดูสถิติที่น่าสนใจนะฮะ ก็ผ่านไป 3 เกม เลวานดอฟสกี้ยังนำเป็นดาวซัลโวที่ 3 ประตู ส่วนนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุด 3 คน คนละ 2 ลูกก็จะมีอองตวนกรีซมัน ออสการ์มิกูซา แล้วก็ลามินยามาล โปรแกรมในที่ 3 ในค่ำคืนวันนี้ยังมีอีก 2 คู่นะ เที่ยงคืนก็จะมีคิโรนาเปิดบ้านเจอกับโอซาซูนาแล้วก็ตี 2:30 ลาสพาลมัสพบกับเรอัลมาดริด แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ Playoff นัดที่ 2 นะเมื่อคืน 4 คู่ กาลาบักก็เปิดบ้านแพ้กับดินาโมซาเกบไป 0-2 รวมผล 2 นัด ซาเกบเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 5-0 โซเวนาสเวดาเปิดบ้านเอาชนะโบโดกลิมไป 2-0 ฮะรวมผล 2 นัด โซเวนาสเวดาเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 3-2 สลาเวียปาก็เฉือนเอาชนะลิวไป 2-1 ฮะ แต่ว่ารวมผล 2 นัดเนี่ยเป็นลิวที่เข้ารอบด้วยสกอร์รวม 3-2 สโลวานบาติสลาวาก็เฉือนเอาชนะ FC มิดเทแลนด์ไป 3-2 ฮะรวมผล 2 นัด บาติสลาวาก็เข้ารอบด้วยสกอร์รวม 4-3